หนึ่งในเรื่องที่ไม่มีใครตอบได้นะครับ Michael Carter-Williams หนึ่งใน Rookie of the Year เขาคว้า Rookie of the Year ในปี สองพันสิบสี่ เป็นการ์ดที่ดูดีมีแววทรงสวยเลย แต่แป๊บเดียวเท่านั้นแหละ ชีวิตเขาก็สาละวันเตี้ยลง และหายไปจากลีก วันนี้เราจะมาไขคำตอบกันว่าเกิดอะไรขึ้นกับ Michael Carter-Williams ใต้แป้น STORY Michael Carter-Williams เนี่ยมาดูประวัติเขาสักหน่อยนะครับ เขาเกิดวันที่ สิบ ตุลาคมในปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ปัจจุบันเจ้าตัวอายุ สามสิบสอง เท่านั้น ถ้าอยู่ในอายุเนี่ยยังเป็นอายุช่วง peak นะครับ เจ้าตัวเนี่ยเล่น point guard กับ shooting guard เป็นหลัก ซึ่ง Michael Carter-Williams เขามีผลงานในระดับมัธยมที่ดีมาก เขามี ยี่สิบสามจุดสอง คะแนน ห้าจุดห้า แอสซิสต์ แปดจุดสาม rebound อยู่ในประมาณ top สิบ สำหรับแมวมองนะ หลังจากนั้นเนี่ยมหาลัยเนี่ยเขาไปเรียนที่ซิราคิวในปีแรกเนี่ยยังเบียดตัวจริงไม่ได้ ในปีที่สอง เล่น weight หนักอัดโปรตีน ซ้อมยิงอย่างหนักในช่วงปิดฤดูกาลปีหนึ่งขึ้นปีสองเนี่ยเขากินโปรตีนเยอะมาก ยก weight เยอะมาก อัพร่างตัวเอง แล้วก็เพิ่มทักษะการจบสกอร์ ในปีที่สองที่ซิราคิวเนี่ยเขาได้เป็นตัวจริง เขาสามารถมีฟอร์มการเล่นระดับ สิบเอ็ดจุดเก้า คะแนน ห้า rebound เจ็ดจุดสาม แอสซิสต์ แล้วมี สองจุดเจ็ด steal ทำให้ใน draft class ปี สองพันสิบสาม เนี่ยเขาถูก Philadelphia เซเว่นตี้ซิกเซอร์ draft ในอันดับที่ สิบเอ็ด นะครับ ถ้าดูใน draft class ปี สองพันสิบสาม เนี่ยตัวที่ยังดีๆ โลดแล่นอยู่ใน เอ็น บี เอ เนี่ยใน draft class เดียวกันเนี่ยก็มียานิส อาเททุคัมโป ซี เจ แมคคอรัม รูดี้โกแบร์ จะเห็นได้ว่าเพื่อนร่วมรุ่นเนี่ยเป็น star ของลีกทั้งนั้นนะครับ แล้วก็ Michael Carter-Williams ในปีแรกที่โลดเล่นใน เอ็น บี เอ เนี่ยเขาเป็น point guard ที่โดดเด่นมาก เขามีสถิติอยู่ที่ สิบหกจุดเจ็ด คะแนนโดยเฉลี่ย หกจุดสาม แอสซิสต์ หกจุดสอง rebound ดูจะเป็นการ์ดจ่ายตัวหลัก เป็นการ์ดจ่ายความหวังของ Philadelphia เซเว่นตี้ซิกเซอร์ เขาสามารถคว้ารางวัล Rookie of the Year ได้ในปีนั้น แมวมองเนี่ยมองว่าเขาเนี่ยมีแววจะเป็นซูเปอร์สตาร์ด้วยซ้ำ Michael Carter-Williams มีวิสัยทัศน์ในเกมที่ดีมาก การมองเกม การจ่ายบอล และก็รูปร่างสูงยาวในตำแหน่ง point guard และเป็นคนจ่ายก่อนทำคะแนน เป็น point guard ที่หายากในยุคปัจจุบัน นี่คือของ rare เลย แล้วก็ร่างกายการอ่านเกม การ rebound ก็ทำได้ดี การ steal ก็ทำได้ยอดเยี่ยม เขามีร่างกายที่ดี เล่นเกมรุกเกมรับทำได้ดีมาก แล้วก็จังหวะการชูตดูเป็นจุดที่น่าสนใจ ข้อเสียของ Michael Carter-Williams เนี่ยอาจจะมีปัญหาเรื่องจิตใจแล้วก็มีอาการบาดเจ็บที่ติดตัวมาตลอด นี่คือเรื่องที่น่าเป็นห่วงนะครับ แมวมองเนี่ยมองว่าเด็กคนนี้จะเป็นสตาร์ใน เอ็น บี เอ ได้ ถ้าพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เป็นสตาร์ตัวท็อปๆของ เอ็น บี เอ ได้เลยทีเดียว หลังจากที่ Michael Carter-Williams เนี่ยเล่นได้ยอดเยี่ยมที่ Philadelphia เซเว่นตี้ซิกเซอร์ นะครับ เขาสามารถเป็น Rookie of the Year ได้ ในปีถัดมายังมีฟอร์มที่ดี มี สิบสี่จุดหก คะแนน มี หกจุดเจ็ด แอสซิสต์ ยังดูจะเป็นอนาคตของทีมนะครับ ในกลางฤดูกาลนั้นเนี่ยก็เหมือนฟ้าผ่ากลางใจ ทีม Philadelphia เซเว่นตี้ซิกเซอร์ เทรดเขาไปที่ Milwaukee Bucks Michael Carter-Williams เนี่ยบอกว่าเขางงมากกับสิ่งนี้ เขาบอกว่าเขาเองเนี่ยเพิ่งได้รับรางวัล Rookie of the Year มา ดูจะเป็นอนาคตของทีม ได้คุยกับผู้บริหาร เขาเองเป็นแผนสำคัญในอนาคตที่จะล่าแชมป์ของ Philadelphia เซเว่นตี้ซิกเซอร์ แต่เมื่อโดนฟ้าผ่าเทรดทันทีไป Milwaukee Bucks เนี่ย มันทำให้ตัวเขาเองเนี่ยเกิดความคิดว่าเฮ้ย หรือเราไม่เก่งจริงๆวะ เราได้รางวัลมานะ แต่ทำไมเราถูกเทรด เราเป็นแผนของทีมนะ แต่มันเกิดอะไรขึ้นแน่ เขาเกิดความไม่มั่นใจเล็กๆในตัวเอง หลังจากไปที่ Milwaukee Bucks ฤดูกาลแรกมีฟอร์มการเล่นที่ใช้ได้ เขามี สิบสี่จุดหนึ่ง คะแนน มี ห้าจุดหก แอสซิสต์ เป็นอนาคตที่ดี แต่ที่ Milwaukee Bucks เนี่ย เขาต้องไปทำงานกับโค้ชเจสันคิด เขาบอกว่าเวลาเขาเล่นที่ Milwaukee Bucks เนี่ย เขารู้สึกไปเองว่าเขาต้องเล่นให้ดีที่สุด เขามีโค้ชเป็นเจสันคิด เขาจะผิดพลาดไม่ได้ เล่นบาสต้องเนียบที่สุด และก็เวลาผิดพลาดเนี่ย โค้ชจะมีสองแบบ โค้ชให้กำลังใจ โค้ชที่ตำหนิให้กลับไปแก้ไข เขาบอกว่าวันที่อยู่ที่ Milwaukee Bucks เนี่ย เขาโดนแบบที่สอง จะมีคำตำหนิ มีคำติ ต้องทำนั่น ทำนู่น ทำนี่ เขาบอกว่าทุกครั้งที่มาเล่นบาสเนี่ย เขามีความมั่นใจเต็มหลอดเลยนะ แต่พอลงไปเล่นแล้วเกิดข้อผิดพลาด โดนตำหนิเนี่ย ความมั่นใจเขาลดจนเหลือความไม่มั่นใจ แล้วก็ไม่แน่ใจว่าเขายังเก่งแบบเดิมอีกไหม หลังจากนั้นความซวยก็เกิดขึ้น เจ้าตัวบาดเจ็บที่สะโพกและก็หัวไหล่ ในฤดูกาลสองกับ Milwaukee Bucks เจ้าตัวลดระดับลงจากความไม่มั่นใจในจิตใจของเขา เขามีฟอร์มการเล่นเหลือ สิบสี่ คะแนน และก็ตกมาเป็น สิบเอ็ด คะแนน ก่อนที่ผ่านไป สอง ปี เขาถูกเทรดออกจาก Milwaukee Bucks หลังจากถูกเทรดออกจาก Bucks นะครับ ชีวิตเขาเนี่ยก็สารวันเลย เขาเดินสายทั่วเลยนะครับ ไป chicagobulls ไปชาร์ลอตฮอร์เน็ต ไปล็อกเก็ต ไปออร์แลนโด เขาบอกว่าในวันที่ไป chicagobulls เนี่ย มันมันแหลกสลายนะ มันไม่เหลือความมั่นใจและชีวิตของเขาเนี่ยก็ลดระดับลง การย้ายไปทีมอื่น เวลาลงเล่นก็ไม่ใช่ผู้เล่นตัวหลักและได้รับเวลาลงเล่นน้อยลง เป็นผู้เล่นหมุนเวียน ฟอร์มการเล่นจากสิบกว่าคะแนนเนี่ยก็ลดลงเหลือหกคะแนนเหลือสี่คะแนน และเวลาการลงเล่นเนี่ยก็ตกลงเรื่อยๆ เขาบอกว่าตอนนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงดำดิ่งในชีวิตเขาเลย เขาหาทางออกในชีวิตไม่เจอ มีอาการบาดเจ็บร่างกายไม่สมบูรณ์ จิตใจไม่พร้อมจะเล่น แล้วก็ในวันนั้นเนี่ยในวันที่อยู่ที่ฮิวสตันล็อกเก็ต ชีวิตเขาเหมือนมันประตูมืดแปดด้าน เจ้าตัวหาทางออกไม่เจอนะครับ Michael Carter-Williams เลยต่อสู้กับปีศาจในใจตัวเองไม่ไหว เขาเริ่มใช้ทางมืด เขาเริ่มเที่ยวไนท์คลับ เขาบอกว่าทุกวันเนี่ยเขาจะต้องแอบไปเที่ยวไนท์คลับ บำบัดจิตใจให้ผ่านเวลาที่ช่วงลำบาก ดื่มเหล้าปาร์ตี้ สุดท้ายแล้วเนี่ย มันก็เกมนะครับ ฮิวสตันล็อกเก็ตจับได้ว่าเขาแอบหนีเที่ยว และตัวเขาในสนามเนี่ยก็ไม่ได้มีบทบาทอะไรอยู่แล้ว ก่อนเขาจะถูกเขี่ยทิ้งออกจากฮิวสตันล็อกเก็ต วันนั้น Michael Carter-Williams กลับไปที่บ้านของเขาเนี่ย แล้วก็รู้สึกว่ามันแน่นอก มันมีภาวะวิตกกังวล ก่อนจะไปพบแพทย์ และก็เพิ่งจะรู้ว่าเจ้าตัวเนี่ยมีภาวะซึมเศร้า เรื่องนี้มันมีปมในวัยเด็กของเขา ชีวิตในวัยเด็กของเขาเนี่ย เขาสนิทกับปู่กับย่าของเขามาก อยู่ดีๆ วันหนึ่งในตอนเป็นเด็กมากๆเนี่ย คุณย่าฆ่าตัวตาย คุณย่ากินยาเกินขนาด มันเป็นเรื่องเล็กๆที่เป็นบาดแผลในใจของเขา และก็พอโตมาเนี่ย ครอบครัวของเขายากจน แต่คุณพ่อคุณแม่เขาเนี่ย พ่อเลี้ยงกับแม่ของเขาเนี่ย มีความรู้เรื่องบาส เลยฝึก Michael Carter-Williams ให้เล่นบาสให้เก่งที่สุด แม้จะไม่มีเงินไปเข้า academy หรือไปเข้าแคมป์ที่เสียเงิน แต่ Michael Carter-Williams เนี่ยก็ถูกปลูกฝังก่อนในวัย สิบห้า ปีเนี่ยจะให้ไปรับทุนห่างไกลจากครอบครัว ในวัย สิบห้า เจ้าตัวก็ยังไม่พร้อม แต่มันเป็นทางเดียวที่เจ้าตัวไปสู่ เอ็น บี เอ มันเลยเป็นภาวะไม่พร้อมในจิตใจ เจ้าตัวมีภาวะซึมเศร้าตั้งแต่เด็กนะครับ และก็ไอความมั่นใจต่างๆนานาเนี่ย เขาบอกว่า ในสมัยที่เล่นอยู่ที่มิลวอกกี้บัคเนี่ย ทุกวันจะมีความมั่นใจเต็มประหลอดเลย แต่พอลงไปเล่นเล่นพลาดปุ๊บความมั่นใจก็ตกลง ในหัวของเขาเนี่ยจะมีเสียงรบกวนตลอดเวลา เฮ้ยป้องกันเดี๋ยวเว้ย โอ้ลูกนี้ยิงทำไมวะ แม่งลูกนี้แม่งไม่น่ายิงเลย โหลูกนี้ต้องข้ามไหมวะ ต้องไงอย่างเงี้ย เขาบอกว่ามันมีเสียงแมงวันรบกวนเขาตลอดเวลา มันไม่สามารถทำให้เขา perform แบบเดิมได้ ชีวิตของ Michael Carter-Williams ก็เลยตกต่ำลงเรื่อยๆ ก่อนที่ในฤดูกาล สองพันสิบแปด ถึงปี สองพันสิบเก้า เขาย้ายไปที่ออร์แลนโดเมจิก ได้ทำงานกับโค้ชที่เคยทำงานด้วยที่ชาร์ลอตต์ฮอร์เน็ต และที่นั่นเนี่ยเหมือนเป็นการเกิดใหม่ Michael Carter-Williams เนี่ยตั้งแต่มาที่ออร์แลนโด เริ่มเข้าพบแพทย์ พบจิตแพทย์บำบัดจิตใจไปด้วย ซ้อมไปด้วย จิตแพทย์บอกว่าเรื่องที่ Michael Carter-Williams เจอเนี่ยมันเป็นเรื่องที่หนักมาก และก็เขาบำบัด เริ่มมีรอยยิ้ม เริ่มมีชีวิตที่ดีขึ้น การพบจิตแพทย์ไม่ใช่เรื่องแย่ จากฟอร์มการเล่นที่เหมือนจะหลุดจาก เอ็น บี เอ แล้ว เหมือนได้เกิดใหม่อีกครั้งหนึ่ง Michael Carter-Williams เล่น สิบสอง นัดที่ออร์แลนโดในปีแรกมี ห้า คะแนน ในปีต่อมาได้เล่น สี่สิบห้า นัด มี เจ็ดจุดสอง คะแนน และก็ฤดูกาล สองพันยี่สิบ ถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด เขากลับมาเป็นตัวจริงได้ ยี่สิบห้า เกม เขามีฟอร์มการเล่นระดับ แปดจุดแปด คะแนน เริ่มมีชีวิตที่สดใสหลังจากบำบัด แต่ความซวยก็เกิดขึ้น เจ้าตัวบาดเจ็บข้อเท้าอย่างหนัก ปิดเทอมยาว หนึ่ง ปี กลับมาเล่นใหม่ในปี สองพันยี่สิบสอง ถึงปี สองพันยี่สิบสาม เล่นได้ สี่ นัด ก็ไม่ไหว สุดท้ายเจ้าตัวต้อง retire จาก เอ็น บี เอ ไป Michael Carter-Williams เนี่ยก็บอกว่า ในวันที่หลังจากที่เขาบำบัดแล้วนะ ก่อนหน้านั้นเนี่ย ตอนที่มีภาวะเนี่ย เขาก็คิดมาตลอดว่าเขาเนี่ยจะต้องกลับไปเป็นเหมือน Rookie of the Year ให้ได้ เขาก็ไม่เข้าใจว่าชีวิตเขามันเกิดอะไรขึ้น ทำไมเขาถึงไม่ปังขึ้นไปอีก ไม่ทะลุขึ้นไปอีก แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย วันที่บำบัด วันที่เข้าใจโลกเนี่ย เขาก็รู้สึกว่าชีวิตเขาก็มาไกลแล้วนะ เขาเป็นผู้เล่น เอ็น บี เอ ได้ตามฝัน ได้เป็นผู้เล่นแบบ Rookie of the Year เป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยม ทุกวันนี้มีครอบครัว มีลูกๆที่น่ารัก และก็ยังมีชีวิตที่มีความสุขดี บางทีแผลในใจเล็กๆ ถ้าเรารักษามันทันเวลา ถ้ารู้มันก่อน มันอาจจะเปลี่ยนอะไรก็ได้ หวังว่าเรื่องนี้จะเป็นแรงบันดาลใจ บาสเกตบอลไม่ได้อยู่แค่ในสนาม มีเรื่องนอกสนามเต็มไปหมด มันอาจจะเป็นเรื่องเล็กๆ อาจจะเป็นมุมมองเล็กๆ ที่ทำให้เราระวังตัวมากขึ้น ในวันที่จิตใจของผู้คนบอบบางนะครับ หวังว่าเรื่องของ Michael Carter-Williams จะเป็นเรื่องดีๆให้ผู้คนนะครับ วันนี้สมควรแก่เวลาลาแล้วครับ สวัสดีครับ